สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำน้อง ต้นกุหลาบหินนะคะ ที่เราย้าย ออกจาก สวนกระถางนะคะ เนื่องจากน้องเขาไม่สามารถอยู่ได้แล้วเขาปรับตัวเข้ากับสวนกระถางของ บ้านแทนที่จัดเอาไว้เนี่ยไม่ได้ เราก็เลยนำน้องออก ทีนี้หลังจากนำน้องออกจากสวนกระถางแล้วเนี่ย เราก็ต้องหาบ้านใหม่ให้น้องอยู่ วันนี้เราก็เลยมาหากระถาง ใบย่อมลงนะคะ แล้วก็ต้องปรับสภาพดินใหม่เพื่อให้น้องเขาเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ หลังจากนำน้องเขาออกมาแล้วเนี่ย จะเห็นว่าน้องเขาจะเป็นต้นแบบนี้นะคะ มีอยู่ 2ต้นนะคะ ต้นกุหลาบหินต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้นะคะ น้องเขาดูไม่ค่อยสดชื่นนะคะ ตอนที่อยู่ในสวนกระถางค่ะ เราก็เลยต้องนำน้องเขาออกนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาปลูกน้องใหม่ลงในกระถางใบย่อมลงนะคะ แล้วก็ปรับสภาพดิน เพิ่มขึ้นนะคะ ก่อนจะนำน้องลงกระถางใบใหม่เนี่ย ก็คือเราต้องเอาเศษดิน ก็คือหมายถึงว่าเอาเศษดินที่ตกค้างอยู่ ที่ตัวรากของน้องเนี่ยออกนะคะ เห็นไหมคะ เศษดินเศษ วัสดุเก่านะคะ เอาออก แล้วก็เอารากของน้องเนี่ยออกบางส่วน ดึงออกได้เลยนะคะ แล้วก็เพื่อให้เวลาน้องเขาย้ายไปอยู่บ้านใหม่เนี่ย รากของน้องเขาจะได้เดินเร็วขึ้นนะคะ นี่นะคะ ก็เอาออกบ้างนะคะ แล้วส่วนดินที่จะปลูกให้น้องใหม่เนี่ย อันนี้ก็คือแนะนำนิดนึงว่ากุหลาบหินเนี่ยเขาจะชอบความร่วนมากๆนะคะ ที่บ้านก็เลยสูตรของที่บ้านเนี่ยก็จะพิเศษนิดนึงก็คือว่าจะใส่ดินแล้วก็ใส่หินภูเขาไฟเยอะกว่าการปลูกต้นกระบองเพชร นะคะ ต้องเติมลงไปเยอะๆนะคะ ใส่หินภูเขาไฟ คำแนะนำเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะใช้เนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ตัวอื่นมากนะคะ ก็คือส่วนใหญ่ก็คือใส่พีทมอสแล้วก็หินภูเขาไฟลงไปนะคะ แต่ว่าหินภูเขาไฟเนี่ยต้องใส่ให้เยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วนสตาร์เกิลจีกับออสโมโคสเนี่ยก็คือใส่เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่าออสโมโคสเนี่ยไม่ต้องเยอะมากเหมือน การใส่กระบองเพชรนะคะ ให้น้องน้อยน้อยนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกน้องลงกระถางนะคะ เดี๋ยวปลูกเสร็จแล้วก็มาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ นี่นะคะ หลังจากนำน้องลงกระถางเรียบร้อยนะคะ นี่คำแนะนำก็คือเวลาเอาน้องลงปลูกเนี่ยนะคะ ก็คือเวลาเราใส่ดินลงไปเนี่ย เราใส่ให้เหลือจากขอบกระถาง พอสมควรสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเผื่อไว้สำหรับ เราต้องโรยหน้าหินเพื่อพยุงลำต้นน้อง แล้วก็กันพวกเวลาเรารดน้ำเนี่ยนะคะ ไม่ให้ดินกระเด็นหรือว่า ดินกระเด็นนะคะ แล้วก็ช่วยให้หินเนี่ยพยุงลำต้นน้องเพื่อให้น้องออกราก ได้แข็งแรงขึ้นนะคะ ไม่ให้โอนเอ็นไปนะคะ เนี่ยสังเกตดูนะคะทีนี้วิธีการเลือกกระถางสำหรับการปลูกต้นไม้เนี่ยนะคะ ก็คือเราก็ต้องเหลือเผื่อต้นไม้เนี่ยวิธีสังเกตเห็นไหมคะ ก็คือกระถางเนี่ย จากต้นของน้องถึงขอบกระถางเนี่ยก็เหลือไว้ประมาณสัก 1-2 เซนนะคะ เพราะว่าเผื่อให้น้องเขาเจริญเติบโตขึ้นมา เราจะได้ไม่ต้อง ย้ายบ้านให้น้องบ่อยๆนะคะ เพราะว่าการย้ายบ้านให้น้องบ่อยๆเนี่ย กว่าน้องจะปรับตัวเข้ากับบ้านใหม่เนี่ย กว่าน้องจะมีรากเนี่ยก็ต้องใช้เวลานะคะ ทีนี้หลังจากปลูกเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็คืออย่าพึ่ง ก็คือเหมือนเดิมสำหรับการปลูกแคคตัส แล้วก็กุหลาบหินหรือว่าไม้อวบน้ำทั่วๆไปก็คืออย่าพึ่งรดน้ำน้องนะคะ แล้วก็ให้น้องพักตัวอยู่กับบ้านใหม่เนี่ยสักประมาณ1อาทิตย์นะคะ เราอาจจะโชยๆหรือว่า เขาเรียกสเปรย์น้ำน้องในช่วงเช้าๆได้นะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปรดน้องจนชุ่มเกินไป เพราะว่าให้น้องเขาปรับตัวสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาตั้งตัวได้ดีขึ้นก่อนนะคะ สักประมาณ1อาทิตย์นะคะ ถึงค่อยรดน้ำน้อง แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็คือเมื่อน้องเปลี่ยนบ้านใหม่เนี่ยก็ ปรับตัวกับแสงแดดนิดนึง ก็คืออย่านำน้องออกแดดที่แรงเกินไปนะคะ ให้น้องฟื้นตัวก่อน อยู่ในที่ร่มรำไรหรือว่าแสงอ่อนๆในช่วงเช้าก่อนนะคะ สักประมาณ2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อยๆเทรนแดดน้อง แล้วก็นำน้อง เลี้ยงได้ตามปกตินะคะ ออกแดดได้ แต่ว่าต้นกระบองเพชรพวกนี้เนี่ยเขาก็ชอบแดดนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ชอบแสงแดดตรงๆแบบแรงๆอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ผิวน้องเนี่ยเขาไม่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ก็มีคำถาม สนใจหรือสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ inbox มาได้หรือว่าฝากข้อความไว้ได้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ